สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนสายๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะ อันสาวคำกะสิพาพี่น้องมากินส้มมะขามเนาะเบิ่งมะขามก่อน นี่เนาะพี่น้องสิมาอันกินส้มมะขามกับ สาวละน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้กะมาหน้าคือเก่าเนาะแต่ว่าเพราะว่าอัน มาหน้าเนาะอันเกี่ยวข้าวยังมีทันแล้วเด้พี่น้อง อันเพราะว่าอันข้าวที่ปั้นกะ ข้าวดอเนาะแต่ว่าอันอันนี้มันซุกน้ำหลังหมูหั้นนะพี่น้อง อันเป็นก้าน้อยก็เลยซุกน้ำหลังหมูค่ะกะเซียนเกี่ยวอีกมื้อนี้เนาะพี่น้องกะ เกี่ยวตอนแรกนี่ก็สองเฮอก็คือสิแล้วล่ะ อัน น้ำหลังหมูหั้นนะสิมาเกี่ยวเล่มเอาแถวเทิงเทงพุ่นละเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะลมลมเลยพี่น้อง มีแดดอยู่แต่กะมีลมในหั้นนะพี่น้อง กะอากาศก็ดีอยู่เนาะพี่น้องหากินส้มมะขามตาม
เลยน้อง
ห่มไม้เนาะพี่น้องห่มไม้ขามแถวห้างนี่แหละเนาะ อันเพราะว่า เติมพลังสิก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าอันตอนแรกสาวคำก็สิได้ลงเกี่ยวข้าวอยู่พูน อยู่ทางพูนละเนาะ เพราะว่าตอนแรกกะจะน้อยนี่กินส้มยาแล้วกะสิได้พาพี่น้องไปเกี่ยวข้าวอีกเนาะพี่น้อง ยังมีได้แล้วคักหั้นนะ กะ ยังสองเฮือมื้อแลงคือสิแล้วหั้นนะพี่น้อง กะมาหากินส้มเติมพลังก่อนเนาะพี่น้อง มามาพี่น้อง เดี๋ยวมากินส้มกันเนาะพี่น้อง นี่มะขามเฮากะกะเก็บมาเลยเนาะพี่น้อง อันนี้แม่นแจ่วเฮาเนาะพี่น้อง อืมเห็นกันน้ำลายแตกแล้วเนาะละน้อย สบายดีแน่ละน้อย
สบายดี
สบายดีป้าลุงว่าดู
สบายดีป้าลุง
มากับสารน้อยมากินส้มน้ำละน้อยเด้อสะ
มากินส้มเราน้อยเด้อ
<laughs> สารน้อยแกเฮว เฮวสีดำๆเนาะพี่น้องเยอะเป็นแมงหั้นนะ <laughs> มากับสารน้อยสองคนเนาะมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ตัวที่ว่าอันเกี่ยว มื้อเช้านี่เนาะพี่น้องนี่เด้ เกี่ยวมื้อเช้านี่อันนี้ ยังมีดีหลายไปเลยเด้เนาะพี่น้อง ตัวนี้ ทางเทิงพุ่นยังสองเฮอเนาะพี่น้องยังมีแล้วหั้นนะ นี่ข้าวดอตัวที่อันซุกน้ำหลังมุง แม่น้อยก็นอนกองกันสับลาบอยู่เนาะพี่น้อง มักอยู่ตามห่มตามเงาแม่น้อยกะ
มามาพี่น้อง
นี่แก้วก็ได้ มาเด้อพี่น้องกินส้มมะขามน้ำเดียวเด้อ มะขามกามีแต่ฟักตึงๆเนาะพี่น้องเด้ กินส้มมะขามเฮาสิลงเกี่ยวข้าวต่อเนาะยังยังหน้าสองเฮอ <laughs> แต่มากินส้มมะขามก่อนเนาะพี่น้อง น้ำลายกระแตะเลย มื้อนี้กะล่มเนาะละน้อย
อืม
เลาะบ่ตัวกะละน้อย เลาะเปอะบ่
อืม
รอสาวละน้อยก่อนเนาะพี่น้อง สาวละน้อยกะ เริ่มเฮ็ดแล้วก็เอามาหน้าน้อง น้องย่านเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้อง อือ อ่ะเอ้ยรอเพิ่น ต้มแห้งอะไร ว้าฟักมันเยอะลิเนาะน้อย มะขามนี่เนาะฟักเยอะลิเนาะ
อืม
ตึงๆเอ้ยแม่นเอาเนาะฮัน มองนั่นล่ะ แม่น ต้มนะคะลูก อืม แซ่บ สาวค่ำนะมักกินส้มเนาะพี่น้องกินคู่มือก็ได้เห็นนะส้มฮะเนาะ มัก แบบส้มมะขามส้มหยังก็มักเนาะ กินคู่มือก็ได้ส้มค่ะพี่น้องเอ้ยมักมัก มักกินนะนะอะไรก็ มัน ไม่แห้งกินค่ะ นะพี่น้อง มะขามไม่บ่ส้มเออ ให้กินเนาะ หลังจากที่ว่าอัน เฮากินส้มมะขามอิ่มแล้วเนาะพี่น้องกะสิไปเกี่ยวข้าวต่อก่อนพี่น้องบัดนี้ เกี่ยวข้าวก็ได้ ไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้ เพราะว่ายังสองเฮอมีแล้วเนาะแม่แม่น้องยานไปเกี่ยว ท่าแล้วเนาะพี่น้อง ล่มมื้อนี้ก็ได้ อันนี้แม่นเกี่ยวเช้านี้เนาะพี่น้อง ตอนแรกนี่เกี่ยวสองเฮอนี่ก็แล้วแหละ เด้ยังสองเฮอนี่แหละเนาะพี่น้อง ซุ่มนี้น่ะแม่นสุกตามหลังหมู่หั้นนะ ก็เลยมีท่านได้ปั่นพร้อมหมู่ กะสิหักกะสิมาเกี่ยวเนาะพี่น้อง อย่างนี้ ใครเนี่ยแต่มันบดเนาะแม่นิง เงาตอนมันบดนี่แหละ เมื่อเช้านี่รถ แดดจ้าเลย สบายเนาะมันมันบ่มีหญ้าหั่นนะ มาเกี่ยวกับใครแน่ แน่สำเร็จไปแล้วเนาะพี่น้องเฮอนี่เนาะ ย่างเฮอนั้นบัดนี้ ไปต่อเฮอนั้นก่อนเนาะพี่น้อง เฮ้ย เมื่อยหลายเติบเฮอนี่ก็ได้ บัดอันทรงหมูสุกผัด มีท่านสุกเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ทรงนะผัดเพิ่นเขียวบัดนี้สุกแล้วบัดนี้ พอเกี่ยวแล้ว พูไป ย่างเฮอนี่เนาะบัดนี้ก็ได้ ต่อเฮอนี่ก่อน บัดนี้ก็มาเกี่ยวเฮอสุดท้ายเนาะพี่น้อง รอคอยมากอะเฮิงเติบเลยเนาะตัวนี้ แบบทรงที่ว่าอันหมูเกี่ยวผัด มันยังทันได้สุกนะพี่น้อง จนปั้นแล้วเรียบร้อยเนาะ ตัวอื่นนะ สิมาเกี่ยวต่อแหละบัดนี้ ตัวนี้ดำน้ำหลังหมูเด้พี่น้องก็เลยสุก สุกน้ำหลังนะ นักอยู่เขาอันนี้นะ งามสั้นนี้แหละมันก็ดิ ดำน้ำหลังนู่น เกี่ยวข้าวหักกันแล้วเนาะพี่น้องก็เลยนั่งเสามือก่อน สองเฮือเนาะตอนแรง หักกันแล้วตอนนี้ก็ค่ำได้เลย สี่โมงครึ่งเลยเนาะพี่น้อง หักก็เกี่ยวข้าวแล้ว พักผ่อนก่อน เมื่อยเมื่อย มันไข่แน่แต่มันบ่แดดปานใดเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ได้ คำมันแดดนี่ป้าแห้งเมยเนาะพี่น้อง นี่ใครแน่ ล่มๆแน่ แลโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ พอสำนี้ก่อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสาวคำในเด้อ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กะ บ๊ายบาย